สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูมด ในสัปดาห์นี้เด็กๆมาพบกับคลิปวิดีโอของคุณครูมดอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องถิ่นบัวหลวง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องถิ่นบัวหลวง สาระการเรียนรู้ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ทั้ง 5 วันก็จะมี 1. ชนิดของบัว 2. ส่วนประกอบของบัว 3. ประโยชน์ของบัว 4. วิธีการปลูกบัว 5. อาหารที่ทำจากบัวค่ะ ในวันนี้คุณครูมดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการปลูกบัวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การปลูกบัวจะมีด้วยกัน2วิธีนะคะ 1. ปลูกบัวจากเมล็ด 2. ปลูกบัวจากเหง้า เรามาดูวิธีการปลูกบัวจากเมล็ดกันนะคะ ขั้นที่ 1 ใช้ตะไบขูดเม็ดขูดเปลือกแข็งด้านนอกออก จนเห็นแกนสีครีมข้างใน แต่อย่าตะไบตรงแกนออก ไม่งั้นดอกบัวจะไม่โต การขูดเปลือกด้านนอกออก จะทำให้น้ำเข้าไปถึงแกนของเมล็ดได้ 2. แช่เมล็ดไว้ในน้ำที่อุณหภูมิห้อง หลังจากแช่ไว้1วัน เมล็ดจะจมลงไปที่ก้นของภาชนะ และบวมขึ้น2เท่าของขนาดเดิม เมล็ดที่ลอยขึ้นมักจะเป็นเมล็ดที่เพาะไม่ได้ ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันแม้ว่าเมล็ดจะเริ่มงอกแล้วก็ตาม 3. นำดินเหนียว2ส่วนและทรายแม่น้ำ1ส่วน ใส่ภาชนะที่เลือกมา จะต้องไม่มีรูระบายน้ำ เพราะต้นไม้อาจจะเคลื่อนไปอยู่ตรงรูระบาย และเริ่มงอกออกมาข้างนอก ทำให้บัวไม่งามเท่าไหร่นัก 4. พอต้นกล้าสูงถึง 15 เซนติเมตร ให้นำออกมาจากน้ำ เมล็ดควรจะงอกหลังจากแช่น้ำ 4-5 วัน 5. นำเมล็ดบัวที่งอกแล้วลงดิน โดยให้แต่ละต้นห่างกัน 10 เซนติเมตร อาจจะเอาดินน้ำมันโปะไว้ที่รอบฐานของแต่ละเม็ด เพื่อให้น้ำหนักของดินน้ำมันช่วยยึดเมล็ดไว้กับดิน 6. วางภาชนะลงในบ่อน้ำ ดอกบัวเป็นพืชน้ำ เพราะฉะนั้นควรมีน้ำอยู่เหนือดินอย่างน้อย 5-10 เซนติเมตรเสมอ เรามาดูขั้นตอนการปลูกบัวจากเหง้ากันนะคะเด็กๆ 1. ซื้อเหง้าบัว อาจจะสั่งซื้อเหง้าบัวผ่านทางออนไลน์ หรือศูนย์เพาะพันธุ์พืช หรือร้านขายต้นไม้ 2. นำเหง้าบัวที่เราซื้อมานำมาลอยน้ำในชามที่มีน้ำในอุณหภูมิ 24-31 องศาเซลเซียส 3. เลือกภาชนะทรงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 100-120 เซนติเมตร ภาชนะก้นลึกจะลดโอกาสที่ดอกบัวจะลอยขึ้นไปด้านบนและกระจายไปทั่วบ่อ และภาชนะทรงกลมจะช่วยกันไม่ให้ดอกบัวติดอยู่ที่มุมบ่อน้ำ ซึ่งอาจจะทำให้ดอกบัวไม่โตหรือตายได้ 4. เติมดินที่มีความหนาแน่นลงไปในภาชนะ ดินที่ใช้ปลูกดอกบัวได้ดี คือดินที่เป็นดินเหนียว 60% กับทรายแม่น้ำ 40% เหลือที่ระหว่างชั้นบนของดินกับขอบภาชนะไว้ 8-10 เซนติเมตร 5. กดเหง้าบัวลงไปในดินชั้นบน ค่อยๆฝังเหง้าบัวลงไปในทราย จากนั้นค่อยๆเอาก้อนหินถ่วง เพื่อไม่ให้บัวลอยขึ้นเหนือน้ำก่อนที่บัวจะหยั่งราก 6. ใส่ภาชนะลงไปในบ่อน้ำ โดยให้ต้นอยู่ใต้น้ำ 15-30 เซนติเมตร เลือกวางเหง้าบัวที่มีที่ที่แสงแดดเพียงพอ ห่างจากน้ำไหล และมีพื้นที่ให้ดอกบัวเติบโต